คุณผู้ชมคะข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งชนิดของประเทศไทยนะคะ ซึ่งนอกจากจะสร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทยของเราแล้วนะคะ ยังนำมาซึ่งความมั่นคงทางด้านของอาหาร และคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะเห็นว่านักวิจัยได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวในหลากหลายชนิด เพื่อที่จะสามารถปลูกได้ในแต่ละพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม แล้ววันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวของนักวิทยาศาสตร์ภายใต้กระทรวงอวที่ชื่อว่าหอมสยาม ซึ่งหอมสยามนี้นะคะเป็นข้าวเจ้าหอมที่มีลักษณะต้นเตี้ย ทนต่อการหักล้ม และสามารถที่จะต้านทานโรคได้ดี รายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันค่ะ ข้าวหอมสยามคือข้าวเจ้านาปีพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาโดยทีมนักวิจัยจากไบโอเทค สวทช กระทรวงอว เนื่องจากว่าไบโอเทคนะคะ มีหน้าที่ดำเนินงานวิจัยเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีฐานสำคัญ และการวิจัยพัฒนาที่ตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหา และความต้องการของประเทศ รวมทั้งเชื่อมโยงและส่งเสริมให้มีการนำผลงานวิจัยและพัฒนาไปสู่ผู้ใช้งาน ทั้งเพื่อการพาณิชย์และเพื่อการพัฒนาสังคม ชุมชน และสาธารณประโยชน์ ผ่านหลากหลายเทคโนโลยี ทั้งเทคโนโลยีหน้าที่ของจีโนม เทคโนโลยีชีวภาพจุลินทรีย์ และเทคโนโลยีชีวภาพการเกษตร ตลอดจนการนำวิจัยเชิงประยุกต์ในด้านต่างๆ ทั้งในด้านของอาหารและการเกษตร ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ด้านทรัพยากรชีวภาพ รวมถึงด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ข้าวหอมสยามนะคะเป็นข้าวที่ พัฒนาเพราะว่าในพื้นที่อีสานนะคะปกติเราปลูกข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าและกกสิบห้านะคะซึ่งเป็นข้าวที่นิยมกันปลูกที่นู่นนะคะ แต่พันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าและกกสิบห้าก็มีปัญหาเรื่องหักล้มนะคะและไม่ทานตันต่อโรคไหม้ทำให้ผลผลิตต่ำลงนะคะ ตอนนี้เราได้พัฒนาข้าวหอมสยามเพื่อจะตอบโจทย์ปัญหาการหักล้มและความต้านทานต่อโรคไหม้นะคะ กระทรวงอวนะคะผ่านด้วยสวทช แล้วก็มีโครงการเกี่ยวกับ Innovation Sustainable Agriculture หรือ ไอ เอส เอ นะคะก็สนับสนุนเรื่อง budget หรือ financial aid ของ การพัฒนาหอมสยามนะคะเราร่วมมือกับมหาลัยเกษตรในการคัดเลือกหรือว่าไปปลูกหอมสยามในพื้นที่ของมหาลัยเกษตรด้วยนะคะ ข้าวหอมสยามก็ได้พัฒนาจากสายพันธุ์ข้าวที่มีเลือดข้าวหอมมะลินะคะแล้วก็ ทนต่อแล้งนะคะเอาไปผสมกับสายพันธุ์ที่มีความทานต้านต่อโรคไหม้แล้วก็ความสูงปานกลางนะคะหลังจากที่เราได้ สายพันธุ์แล้ว เราก็ได้ไปตรวจสอบกับ ความทานต้านต่อโรคไหม้แล้วก็เราได้ทำเรื่องตรวจสอบทนแล้งด้วยนะคะเลยเห็นว่า หอมสยามเทียบกับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าสามารถช่วยดูดน้ำในช่วงแล้งด้วยนะคะ นอกจากนั้นเราได้ตรวจสอบเรื่องคุณภาพของเมล็ดด้วยนะคะทางกายภาพแล้วก็ทางเคมีด้วยนะคะซึ่งเห็นว่าข้าวหอมสยามมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกับข้าวหอมมะลินะคะ ในปัจจุบันนะคะเราปลูกหอมสยามในภาคอีสาน ในพื้นที่อุบลราชธานีนะคะอยู่การดูแลของเจเมง Rice Company Rice Mill Company นะคะซึ่งได้เป็นผู้รวม ตรวจสอบคุณภาพเกี่ยวกับการส่งออกนะคะ แล้วก็เราได้ปลูกด้วยในพื้นที่ของนครพนม อันนี้ก็อยู่ที่อำเภอปนสวรรค์นะคะอยู่ในวิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์ปนสวรรค์ แล้วก็ในพื้นที่ภาคเหนือด้วยนะคะในจังหวัดลำปาง มีวิสาหกิจชุมชนในในอำเภอเจหอมกับเมืองพันด้วยนะคะ เราอยู่ในช่วงที่รอผลผลิตในปีนี้นะคะแล้วก็จะดูว่า ในปีนี้ก็หอมสยามจะดีกว่ามะลิกับหกสิบห้ายังไงนะคะ ยังไงก็หอมสยามก็มันจะเป็นตัวเลือกนะคะของเกษตรกร ของโรงสีและอาจจะในอนาคตก็ของการส่งออกข้าวด้วยนะคะ สุดท้ายก็เราขอขอขอบคุณนะคะกระทรวงอว สวทชและมหาลัยเกษตรรวมด้วยมหาลัยราชมังคลา Technology of Lana นะคะแล้วก็ Community ที่เราทำงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
พันธุ์ข้าวหอมสยามนี้นะคะ เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ข้าวที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทยของเรานะคะ และที่สำคัญสามารถจำหน่ายออกไปยังต่างประเทศที่ต้องการข้าวคุณภาพดี ในราคาที่ไม่สูงมากจนเกินไปค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทั้งหมดนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรคนไทย ซึ่งก็จะนำมาซึ่งการสร้างเศรษฐกิจเข้มแข็งในอนาคตต่อไปนั่นเองค่ะ